ซึ่งตัวลุงพลเองเขาก็ยังยืนยันนะฮะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำน้องชมพู่เสียชีวิตและตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านกกอกในช่วงเวลาวันที่น้องหายไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
คุณว่ายังไง
แต่คำที่เขาพูดอะแต่ชาวบ้านก็เห็นว่าเขาอยู่อะพี่ ก็อย่างที่เราดูข่าวยังพระอาจารย์ก็ยังพูดเลย
ไปวัดใช่ไหม
ว่า ทำไมลุงพลรู้เลยว่าน้องชมพู่หาย
เออ
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้
ครับ
อันนี้คือเราพูดตามข่าวตามที่มันเป็นข่าวอยู่
อืม
แล้วจะตัวเองจะบอกว่าไม่อยู่ได้ยังไงล่ะ
เออ
คือเอาง่ายๆนะลุงพลเขาไม่เคยยอมรับความจริงอะไรสักอย่าง เขายังพูดเลยสโลแกนก็ว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งนี่สโลแกนเขาเลยนะ
โอ้
เอาเหรอฮะอีกทีดิอีกทีดิ
อะไรนะ ความจริง
ความจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง
เอา
แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะความจริงไม่ต้องพูดกันทุกครั้ง
เขาบอกว่ามันไม่ใช่บทสวดมนต์เนี่ยที่ต้องสวดให้เหมือนกันนะ <laughs> นี่คือสโลแกนเขา
อ๋อเหรอ
มีด้วยเหรอ
นี่ครับก็ถามหนุ่มกรรชัยเลย
ไม่เรียกความจริงก็ความจริงยังพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมถูกไหม
เขาบอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งเพราะความจริงมันไม่ใช่บทสวดมนต์
ฮะ
บอกความจริงไม่ใช่บทสวดมนต์
เราสวดให้เป๊ะๆเราเหรอ
เรื่องนี้หมอปลาคิดว่าวันที่20เนี่ยยังไงเขาก็จะมีการอุทธรณ์เกิดขึ้นอยู่แล้ว
มีอุทธรณ์เกิดขึ้นอยู่แล้วพี่มดดำ
แน่นอนอยู่แล้วเรื่องปกติ
ฮะ น่าจะจบออกมายังไงก็ไม่รู้อีกอย่าไปละโมบถึงศาลเลย
ใช่ครับ
เราไม่ควร
อีก2 วันเองรอหน่อย
แต่ผมก็เชื่อมั่น
อืม
ในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานผมเชื่อ
หลักฐานที่เขามีเชื่อมั่นว่าแน่นหนา
ใช่ครับผมเชื่อมั่น
คุณได้ยินมาว่ายังไง
ไม่ผมเชื่อมั่นตรงนั้นมาฝากได้ยินว่าผมเชื่อมั่นในวัตถุพยานหลักฐานที่ตำรวจกับอัยการ ท่าน
ครับ
จัดการ
อ่า
ถือว่าเป็นคดีของเด็กคนหนึ่งนะฮะเด็กน้อยคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วทำให้เป็นข่าวดังระดับประเทศ
ครับ
ทำให้รายการข่าวหลายๆรายการแจ้งเกิดเลย ถูกต้องไหมนะฮะ
จริง
ใช่เรตติ้งชนะละครน่ะ
เรตติ้งชนะละครทุก
อืม
อืม
อย่าง
คนติดตามเป็นปีๆอ่ะ
ถูกนี่ผ่านไปแล้วกี่ปีเนี่ย
เออ
3 ปี
3 ปี
3 ปีแล้วยังต้องต่อสู้อีกกี่ปีก็ไม่รู้นะเนี่ย
ครับ
ไปเรื่อยๆอ่ะ
เนาะลุงพลป้าแตนเป็นตำนานโอ้โหกลายเป็นแบบ
ครับ ตำนานแห่งบ้านกกอก
เออ
เธอ
อีก 2 วันจะได้รู้แล้ว
เงินเนี่ย หมุนเวียนในคดีเนี้ยฉันไม่ได้หมายถึงว่าเงินของใครนะ
ครับ
เงินหมุนเวียนในคดีเนี้ย มีคนบอกฉันเป็น100 ล้านจริงไหม
อันนี้ผมไม่ทราบพี่มดดำ
ตามความคิดของเธอ
ไม่กล้าพูดเพราะว่าที่ได้ข่าวมาตามข่าวเนี่ยแค่ลำพังค่าทนายอย่างเดียวนะ5 ล้านนะ
เอาที่ไหนมาจ่ายอ่ะ
ทนายอ่ะ5 ล้าน
ที่ได้ข่าวมา5 ล้าน
5 ล้าน
ทีนี้คนเราพี่
สร้างพญานาคหมดไปอีกกี่ล้านอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เออน่าจะเป็น10อ่ะ
พี่มดดำ
เขาบอก
ผมมองแบบนี้นะคนเราอะถ้ามันบริสุทธิ์ใจนะมันไม่จำเป็นต้องใช้ทนายดังหรอก
เออ
จริงไหม
จริง
คือมึงเอาทนายอาสาก็ได้เพราะมึงมั่นใจว่ามึงไม่ได้ทำอ่ะ
ฮะ
เออ
ทำไมต้องจ้างแพงกันขนาดนั้นล่ะ
มันมีวิธีพิสูจน์ตัวเองเยอะแยะถ้าตัวเองไม่ได้ทำอ่ะ
ถูกต้องครับมันไม่จำเป็นต้องเอาทนายดังตรงโซเชียลทนายเก่งทั้ง1
ถูกไหม
2 3มีการต่อปากต่อคำต่อกรกับ ฝ่ายตรงข้าม
ทนายอาสามาช่วยเองหรือเปล่า
โอ้ย
แต่เขาจ่ายเงินนี่
ไม่อาสามั้งพี่ที่ได้ข่าวมา
จ่าย
5 ล้าน
แท้จริงยัง
เงิน
ใช่ไหม
ไงเราไม่รู้ 5 ล้าน
เหรอจ่ายเงินเหรอ
เงินเอามาจากไหน
ไม่รู้ก่อนดิแจ็ค
แฟนคลับนะแฟนคลับ
เอาแฟนคลับเหรอ
ช่วยสงสาร
ใช่เขาบอกว่า
เหรอ
เขาบอกได้เงินหมุนเวียนเดี๋ยวเงินหมุนเวียนเยอะจริงไหม
เอา
มันเยอะอยู่แล้วพี่แต่ว่าบอกตรงนี้ว่า
เงิน
เอาแค่พญานาคอะไม่ต้องพูดถึงอะไรพญานาคก็เยอะแยะ
ไม่รู้ว่าแต่สมมติฉันจะสร้างฉันก็สร้างเงินออกสมมติฉันเชื่อพญานาคนะฉันก็ออกเงินของตัวเองสร้างเองสิถูกต้องมาทำไมต้องไป แล้วแต่ใคร
จะเอาเงินจากไหนล่ะ
ก็เงินตัวเอง
กรีดยางอยู่ทุกวันเอาเงินจากไหนอะ
เออว่ะ
เออ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี